สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าออกมาหน้าค่ะพี่น้อง ออกมาหน้าสีมาสามเขาพี่น้อง เขาว่านไว้เขาหน้าวาน วานมาแล้วมันว่างหลายก็เลยสิออกมาสาม มื้อนี้ก็เลยได้ แล้วทุนแรงมาได้สิมาลองเบิ่งสาม โดยที่บ่ได้ก้มพี่น้อง สิใส่เหล็กเกาะ สามเอามื้อนี้ ไปพี่น้อง ไทยเอิ้นเพิ่นสามเขาค่ะบัดนี้
มื้อนี้จะมาสามเขาพี่น้อง วันนี้มันวางหลาย ไอ้เคียงมือไม่มาเลยที่บัดนี้ หาหมือไหนมันทีมาใส่
วิธีสามเขาสมัยใหม่พี่น้อง <laughs> แบบใหม่ แบบบ่ได้ก้ม นี่แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เขาหน้าวานพี่น้อง อันนี้เป็นเขา สามเขาหน้าวาน อันนี้วานได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
เดือนนึงกับ กับสิบมือสิบสองมือ
เดือนนึงก็สิ อ่า
เดือนนึงก็สิบสองมือได้นี่
นี่แหละพี่น้องสูงไงประมาณส่ำนี้แหละเดือนนึงกับสิบสิบสิบสองมื้อ
ให้
ก็บ่ก็บ่ไหวดอกแต่ว่าหนูบ่ปวดแอวพี่น้อง
เอาท่านในคล่อง <laughs> เพราะว่าเขาก็เฮ็ดใหม่
<laughs> หากก็หากก็ลองเบิ่งนี่แหละพี่น้อง สำหรับคนสูงอายุเฮ็ดนา <laughs> เพื่อความสะดวกบ่ได้ปวดแอวพี่น้อง แต่มันก็บ่แม่นไวไวดอกแต่ว่ามันมันหั้งเราได้ยืนเฮ็ด นี่เพิ่นก็สิหาเอาหม้องมันถี่ สับมาจากหม้องมันถี่ก็ไปใส่หม้องมันว่าง
เฮ็ดวัฒนธรรมทางนั้นนะ เอา ไม่แท้เฮาเก่าผู้อื่นแล้วล่ะ
ไม่แต่เราต่อผู้อื่น เอามาทดสอบเบิ่งปีแรกนี่แหละพี่น้องแต่มันก็ได้ผลอยู่เฮ็ดเบิ่งแล้วนี่ เฮ็ดเฮ็ดแบบสองแง่มเนาะบ่ได้สามแง่มซ้ำก็เฮ็ดได้ดีอยู่
สามแง้มหนาโพด
แล้วก็เราใช้ไม้เฮ็ดด้ามนี่มันก็บ่อั่นมันบ่หนักเนาะ
อืม
ก็สิบ่หนักกันบ่บ่หนักคือเราเอาเหล็กกันบ่
บ่
สองก็ประหยัด <laughs> บ่ได้ซื้อเป็นเหล็กมาเฮ็ดด้าม ไร่นี่สิได้สามหลายบ่เนี่ยตาสิทธิ์
บ่ได้สามลายดอกมัน ต้องหนาอยู่
นาอยู่เนาะ หลังจากเราสามแล้วก็ลกหญ้าแหน่ปะไปเนาะหญ้าก็บ่ค่อยหลายดอก
อืมต้องเอาไปแล้วก็ปุ๋ยใส่ให้ละบัด
แล้วก็ใส่ปุ๋ยพี่น้อง
อืม
ข้าวนาหว่านก็งามอยู่ดอก แต่ว่าอันปีนี้ใส่ข้าวกขหกพันเตี้ยพี่น้องเอ้ยนี่
บ่มีหยังดอกยามเกี่ยว
<laughs>
พี่น้องเอ้ยล่มสูปีสูปี
เพิ่นข้าวข้าวพันธุ์อัน ธรรมดาใส่มันมันมันล้มพี่น้องยามนั้นมันงาม
งามโพด
แต่ในปีนี้เพิ่นก็เลยว่าพันธุ์เตี้ยมาใส่มันค่อยบ่ล้มหั่น พอปีปีกายก็ได้ทดสอบเบิ่งแหน่เล็กน้อยแล้วล่ะบ่ล้มดีอยู่ก็เลยปีนี้เลยใส่เบิดเลยใส่เบิดทุ่ง ใส่พันธุ์เตี้ยเบิดทุ่งปีนี้ ผู้เฒ่าเฮ็ดนาพี่น้องซุมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าก็เป็นความสุขเนาะ
โอ้ยบ่มีกิจกรรมอะไรก็บ่เป็นท่าได้ผู้เฒ่าก็ได้
เออ ว่ามีกิจกรรมได้เฮ็ด มาแต่ยามมื้อเช้ามื้อแลงดอกพี่น้องออกมายามมื้อแลงส่ำนี้ล่ะ ยามมื้อแลงสี่ห้าโมง
เอาว่างไว้สิตั้งตรงแน่บ่ตรงแน่ก็ย่ามันพี่น้อง
อืม
เฮ็ด ถิ่มไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นเองคล้ายๆหน้าโยนล่ะพี่น้อง
แต่ว่าสิถามว่ามันไวกว่าปกติบ่ก็บ่ไวเนาะ
บ่เพราะว่าท่านที่สำนาน
แต่ว่ามันหั้งเออมันบ่แม่นหมายถึงว่าความไวมันก็บ่ได้ไวเท่าเรานั่นดอกเนาะ
บ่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 ลื่นกันดอก
เออแต่ว่ามันหั้งสะดวกว่าเราบ่ปวดเอวพี่น้องเราบ่ได้ก้ม นี่หม้องใดที่เราก็จับหม้องที่มาใส่หม้องมันว่าง ทรงงามกว่าปีกายนี่แหละเนาะแม่นบ่ฮึ
เขางามวิจัยอยู่
เออหญ้าก็บ่มีหลายแหมปีกายนี่หญ้าหลายเดะเนาะ
หญ้าหญ้าก็บ่หลายปีนี้ มันโลกเองบ่ต้องจ้างคนก็ได้หญ้าเบิ่งแล้ว หมดหม้องสามแล้วที่นี่
งามพอดี ก็สิซ้ำไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องจนแล้วพู้นล่ะ <laughs> บ่แล้วมื้อนี้ก็มื้อหน้าโอ้ดีอยู่เนาะ นี่ดีอยู่นี่โยนนี่ผู้เฒ่าโยนนั่น บ่ได้ก้มยาก สำหรับวิธีการเฮ็ดวิธีการเฮ็ดตะขอนี่ก็ทำอยู่เฮ็ดง่ายๆดอกเฮ็ดแบบบ้านๆเรานี่ล่ะบ่ได้พิถีพิถันดอก <laughs> นี่ นี่ตาสีเพิ่นเฮ็ดเองเฮ็ดแล้วก็ออกมานี่ล่ะโลด
เรา
<laughs>
ง่ายเข้า
ย้ายเขาเอิ้นย้ายเขาเด้อเนาะ
อืม
สิว่าดำก็บ่แม่นเนาะว่าย้ายหม้องเนาะ
อืม
ย้ายหม้องที่มาใส่หม้องห่างพี่น้อง <laughs> แดดกำลังอ่อนอากาศกำลังดีพี่น้อง พุ่นน่ะนกก็บินโอ้นกคือหลายแท้นกอันนี้ก็หลายเนาะ
หากินหอย
หลายเนาะนกเนาะว่าหั้นเขียดก็หน้าฮ้องแก๊บๆอยู่พุ่นน่ะบิน ก็ต่างได้มาเล่นนำทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงแดดอ่อนๆพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ยามแลงมื้อนี้บ่แล้วก็มื้อหน้าก็มาใหม่ <laughs> ตามประสาคนสูงวัยพี่น้องค่อยเฮ็ดค่อยไป เฮ็ดพอบ่ได้อยู่ซื่อๆพอเป็นงานอดิเรก
ใต้รถเอาใจกัน ได้
ตะเวนกำลังสิลับฟ้า เบิ่งบรรยากาศยามแลงพร้อม ส่ามข้าวพร้อม เบิ่งผู้ส่ามข้าวพร้อม <laughs> มีปูบ่ตาสิทธิ์
ว้า ปูมันไม่ขึ้นมาหรอ น้อยก็มาลงดีหรอก
<laughs> ลอยกับลงลีดอกติ เขาเขียวพุ่นละเนาะ
เดี๋ยวถอดมาก
เขาใหญ่พุ่นละ
ถอดมาก
เลาะ สิงหากันยาพุ่นเนาะ สิงหากันยาตอนใส่ รอบใส่ไส้เลยพี่น้องน้ำขึ้น ปลาตัวกันย่างขาวพี่น้อง เนาะหลายหลายเต็มมันแท้ขาวละ ขาวจันทานอยู่ บรรยากาศเนี่ยมาแรงนกมาหากินหอยกินแมง ขาวขาวนกนี่พี่น้องนกกระย่างขาว บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา ว่ามีใครแมงดาบ่ห
อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ฉลองด้วยนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ